ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ซุ้มประตูโขง หน้าวัดสว่างธรรมบันดาล บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นี่ก็เป็นองค์ปู่ ท่าเสด็จนาคราช องค์สีเขียว องค์สีเขียวสีทอง อาราอาราม สวยงาม เรียกได้ว่าเป็น เทวศิลป์ก็ว่าได้ เทวศิลป์ ศิลปะ เทวาเทวะ นาคานาโค นาคี นาคราช ผู้รักษาเมืองบาดาล นี่เป็นองค์ปู่ องค์ปู่ ท่าเสด็จ นาคราช สีเขียวองค์ปู่ ขอพร ขอญาติโยม ที่ได้รับชมรับฟัง ทุกท่านทุกคน ขออำนาจเทวา ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช อภิบาลประทานพรขอให้ท่านทั้งหลายญาติโยม ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายมีโชค สมความปรารถนา อันนี้เป็นองค์ปู่สวยงาม ศิลปะ งดงาม เอา ถ่ายตรงเสียนดูบัดนี้ ถ่ายใกล้ๆใช่ไหม ก็ได้นี่ เห็นเฉพาะเสียนก็ได้ให้ดูใกล้ๆดูชัดๆ เสียนปู่สวยงาม สีทอง สีเขียว สีทองอราอาราม สีเขียวเหนียวซับ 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 อันนี้เป็นองค์ปู่ เทวาเทวะเทวาเทวาเทวะ เทวะนาโคนาคีนาคะนาคานาคราช ไปบัดนี้องค์ย่า องค์ย่าองค์ย่า ถ่ายองค์ย่าทีนี้ องค์ย่าให้ได้หมด อืมให้ได้เสียนด้วย อันนี้เป็นองค์ย่าท่าเสด็จ นาคราช องค์ย่าท่าเสด็จนาคราชสี ทองสีแดง อาราอาราม สีแดงแรงฤทธิ์ เทวะ เทวาเทวะเทวา นาคีนาคา เทพเทวา ย่าท่าเสด็จนาคราชนี่เป็นย่าท่าเสด็จนาคราชสีแดง ผู้รักษาเมืองบาดาล รักษาแม่น้ำโขง ตรงข้ามกับตลาดท่าเสด็จเมืองหนองคาย ได้ถวายนาม ให้ท่าน ว่า ย่าท่าเสด็จนาคราช ผู้ที่ให้โชคให้ราภ ก่อนที่จะสร้าง ซุ้มประตูโขง พญานาคราช ย่าท่านก็เคยมาเข้าความฝัน เป็นแม่ขาว นุ่งขาวห่มขาวมา สนทนามา สนทนามาให้โชคลาภอันนี้หลายปีแล้วล่ะ พูดให้ฟังเฉยๆดอก มาเข้าความฝัน ย่าก็ได้ อนุโมทนาเมตตาสามตัว สามตัวโต๊ด สามตัวโต๊ด ไม่ใช่สามตัวตรง แต่ก็ยังดีตอนนั้น จึงได้จัตุปัจจัย มาสร้าง ซุ้มประตูโขง ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนี่ด้วยอาศัยบารมี ย่าท่าเสด็จนาคราช และอาศัยบารมีปู่ท่าเสด็จนาคราช ปู่จะอยู่ทุ่งนานน ปู่จะอยู่ทุ่งนา เดี๋ยวค่อยถ่ายไปทางทุ่งนาก็ได้ เล่นน้ำตาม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 อยู่ทุ่งนาปุ่นนะ ไม่เข้ามาได้ปู่ ปู่ไม่พูดไม่คุย นิ่งๆแต่ว่าย่าชอบพูดคุยอยู่ดอกแต่ว่าคุยพูดไม่มากพูดน้อยๆเสียงเย็นๆเสียงดีดี หน้าตาก็ดีดีผิวพรรณก็ผ่องใส อืมท่าน ในความรู้สึกของอาตมาท่าน จะเป็นเทวา ผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติ ธรรม อืม ย่าก็มาเมตตา ย่าไม่มาตอนกลางคืนนะไม่มาตอนค่ำนะ จะมาประมาณช่วงสิบ ห้านาฬิกา ถ้าย่าจะมาเข้าความฝัน อืมจะเป็นช่วงที่อาตมารับแขกแล้วก็ ความรู้สึกเหนื่อยนิดนึงแล้วก็เพลียๆจำวัดลงไปนอนลงไปบางทีเนี่ยย่าจะมาเข้าความฝัน ประมาณสิบห้านาฬิกา อืมย่าจะมาเข้าความฝันประมาณสิบห้านาฬิกา อืมอันนี้ไม่ใช่บอกเลขบอกหวยเด้อ อย่าหาว่าอาตมาบอกเลขบอกหวยเด้อหลายปีแล้วล่ะฝันพูดให้ฟังเฉยๆดอก ย่ามาเข้าความฝันประมาณสิบห้านาฬิกา หรือว่าไม่เกินสิบหกนาฬิกานี่นะ แล้วย่าก็บอกด้วยว่า ขณะที่สนทนาธรรมกับย่าเสร็จ ย่าให้โชคลาภเสร็จย่าก็บอกว่ามี ญาติโยมมารออยู่หน้ากุฏิ โยมผู้หญิงมารออยู่หน้ากุฏิให้ออกให้พระคุณเจ้ารับแขกหน่อยว่างั้นเปิดประตูออกมาเห็นญาติโยมจริงๆแล้วก็อดใจไม่ไหวจึงได้พูดโชคลาภให้ญาติให้โยมฟัง อืมตอนเช้าของวันใหม่ ก็ได้บอกญาติบอกโยมที่มาถวายจังหันเช้า ถวายอาหารภัตตาหารตอนเช้าพูดให้ญาติโยมฟัง ญาติโยมก็มีโชคมีลาภ จึงได้จัตุปัจจัยในส่วนนั้นมาร่วมกันสร้าง ซุ้มประตูโขง พญานาคราช นี่แหละที่ไปที่มา อืม แต่ว่าปู่ไม่ค่อยมาหาดอก อืมส่วนมากปู่จะให้เป็นปริศนา อืม ตอนนั้นปู่ไม่มาปู่จะแต่งกายเหมือนกับคล้ายๆพระแต่ว่าไม่ใช่พระหรอกในความรู้สึกของอาตมาที่ฝัน ใส่ผ้าเหลือง ใส่สบงใส่อังสะแต่ว่าน่าจะไม่คุมจีวรน่าจะไม่มีจีวร อืมย่าจะอยู่นู่นถ่ายไปตรงนู้นก็ได้ ย่าจะอยู่นู่น ย่า อืม ย่าจะเออไม่ใช่ขออภัย พูดผิดย่ามาหามากราบ มาสนทนาในกุฏิ แต่ว่าปู่ ในความฝันน่ะปู่อยู่ทุ่งนานั่นน่ะ โดดน้ำตาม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 อยู่ อืมเพิ่นมักเล่นน้ำเพิ่นบอกเขามาหา อยู่ทุ่งนานี่แหละตามตามตามอยู่ อืมอันนี้ความฝันเฉยๆดอก เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้พูดให้ฟัง ฝันเด้อฝันเด้อเข้าใจไหมคำว่าฝัน อืม อืมอันนี้บรรยากาศทุ่งนาสวย เขียวดีไหม บรรยากาศทุ่งนา อืมเห็นไหม ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอุดมสมบูรณ์ อืม มาถ่ายหนทางหน่อย อืม <coughs> ทางนี้ไป สกลอุดรก็ได้ทางนี้ไปสกลอุดรก็ได้ อืมทางดีดี อืม ทางดี ทางที่ดีคือทางลาดยาง อืมทางที่ดีคือทางคอนกรีตบ่ ทางลาดยาง วันนี้ได้มา ชมบรรยากาศ หน้าวัดสว่างธรรมบันดาล บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พอดีเด็กวัดมา ดายหญ้า มาตัดยงตัดหญ้าถางหญ้าวันนี้เด็กวัด อืมตัวน้อยๆแต่ว่าตัดหญ้าได้สวยดายหญ้าได้สวยงามอันนี้เป็นหน้าวัด หน้าวัดไม่กว้างดอก แต่ว่าหลังวัดนี่จะกว้างมากท่านทั้งหลาย อืม โอ้บรรยากาศดีดีเลยปุ่น อืม บรรยากาศดีดีวัดนี้ถือว่าห่างไกลจากหมู่บ้าน นิดนึงก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกพอดีพอดีนั่นแหละวะ คุณนะฟ้าสวยไหม ถ่ายบรรยากาศฟ้าดู ท้องฟ้าสีสวยสดงดงามท้องฟ้าสีขาวสีคราม อืม <coughs> อืม นุ่น บรรยากาศเขียวชอุ่ม ชุ่มชื่นใจ เหลียวไปดูทางไหนก็ชุ่มชื่นร่มรื่น อืม อืม อืมวัดนี้ก็สงบ เงียบ ดีดีชอบมากเลย โวกเวกโวยวายไม่สงบนี่ไม่ชอบนะ อยู่ไม่ได้จริงๆอืม อืม เอาถ่ายซุ้มประตูโขงดูบัดเนี่ย ถ่ายซุ้มประตูโขง อันนี้เป็นซุ้มประตูโขง ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชใช้งบประมาณไม่มากดอกท่านทั้งหลาย อืมใช้งบประมาณไม่มาก แต่ว่ามั่นคงมาตรฐานถาวร อืม อันนี้เป็นทางเข้า ทางเข้าวัด อืม อืม ท้องฟ้าสวยบ่เบิ่งดูปุ่นนะ ต้นไม้เขียวบ่ อืมท้องฟ้างามบ่ต้นไม้เขียวบ่ อืม ร่มรื่น ร่มรื่น อืม ร่มรื่น อันนี้ยามาถ่ายใกล้ๆดูยา อืมให้ได้เสียงเพื่อนด้วย ถ่ายต้องมีฝีมือในการถ่าย มือต้องนิ่ง พยายามจับภาพเสียนให้ได้ เพราะอะไรก็ตามเขาจะอาศัยเสียน ถ้าเป็นคนต้องได้หัว เป็นคนเขาดูหน้าเด้ขาแขนมีเหมือนกันแขนขา แต่ว่าจะรู้ว่าคนนั้นเป็นใครมาจากไหนก็จะ รู้ด้วยหน้าตาอันนี้ก็เหมือนกันนะถ่ายให้ได้หน้าตาให้ได้เสียน ย่าท่าเสด็จนาคราช ถ่ายขาดขาด ถ่ายขาดขาดแสดงว่าไม่ผ่าน ถ่ายต้องถ่ายได้เสียนพระ ถ้าพระถ่ายไม่ได้เสียนก็เป็นพระหัวขาด เป็นพระเศียรขาด ขอบารมี ย่าท่าเสด็จนาคราช ขอญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ ชื่นชมยินดีณวัดสว่างธรรมบันดาลบ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ให้ญาติโยมได้มีโชคมีลาภ สมความมุ่งมั่นปรารถนา ช่วงนี้ก็ ข่าวข่าว ก็มีมาหลากหลายก็อาศัยเทพเทวา อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อภิบาลประทานพร ให้ญาติให้โยมปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็ขอญาติโยมได้มีโชคมีชัยสมความปรารถนา ตลอดปีตลอดไปตลอดกาลและนานเทอญสวัสดีสวัสดีสวัสดี